เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็น 4541 หรือเปล่า ซึ่งสีใหม่นะฮะ4541 ถ้าไม่ใช่นี่แอดว่าจะเป็น 4555 เอ้ยลืมไป 4555 ทำ452 ไปเมื่อเช้านี้นะฮะลืมไป เท่ากับว่าวันนี้ GE 2 คันไปเจอกันนะฮะ 452 171 โห ถ้ารถด่วนเป็น GE ด้วยนี้ก็น่าจะ ครบชุดนะฮะ เหมือนใช่ว่ะตูน 4541หรอ หรือเปล่าวะ GA General Electric หรือพี่ช้างครับ 4534 ครับ โอ้โห เจ้าตัวมารับหน้าที่เองเลยนะฮะ 8ฮะบชส1265ครับบชส1267นะบช123นะบช367 9ครับบช2 7บช2 8ครับบช 1 ฮะบนค1052ครับบนคท1048ครับ ไปดูคันท้ายให้หน่อยดิ